I'm a good student.
I'm a good student.
แล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์อดัมคำถามนี้ขอบอกเลยค่ะว่าโดนใจเตยเหมือนกัน เพราะว่าอยากจะรู้มานานแล้ว
อืม
คำที่สะกดด้วยตัว A W K W A R D ถ้าเราจะอ่านออกเสียงในภาษาอังกฤษแล้วให้มันชัดเวอร์เนี่ย เราต้องอ่านยังไงคะ
ก็มันอาจจะหลอกเราได้นะครับ เพราะว่าอ่าตอนต้นคำก็คือ A W K นะครับ จะเป็น act จะเป็น ok จะเป็นอะไรก็ ok นะฮะ ok แล้วก็ word นะครับ W A R D ออกเสียงเป็น W E R D awkward นะฮะ ซึ่งความหมายของคำนี้ก็คืออึดอัดนั่นเองนะฮะ ดังนั้นถ้าเราถามว่าคุณเตยรู้สึกอึดอัด ก็จะพูดว่า do you feel awkward?
Very much ล้อเล่นค่ะ
<laughs> Do you feel awkward? I feel very awkward รู้สึกอึดอัดนะฮะ ถ้าสมมุติไปเจอแฟนเก่าสักที่นะฮะ เราบอกว่า oh no, I I saw my ex-girlfriend at the mall yesterday. It was so awkward. เจอแฟนเก่าที่อ่าห้างสรรพสินค้าเมื่อวานนะครับ อึดอัดมากนะ It was so awkward นะฮะ awkward
อาจารย์อดัมคะมันจะมีคำหนึ่งค่ะที่ทุกครั้งที่เตยต้องต้องการที่จะพูดคำว่า awkward เนี่ยเตยจะเลี่ยงทุกครั้งเลย แล้วจะใช้คำว่า uncomfortable ไม่ทราบว่าคำนี้เนี่ยใช้แทนกันได้ไหมคะในกรณีนี้
อ๋อ ได้ครับ uncomfortable ก็คือไม่สบายตัวนะ ไม่ใช่ไม่สบายแบบเอ่อป่วยนะครับ แต่ไม่สบายแบบไม่รู้สึกอึดอัดนั่นแหละนะฮะ เพราะว่าถ้าเรา comfortable ถ้าตัด un ก็คือสบาย เช่น
อื ม
this is a comfortable chair เก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้ที่นั่งสบายนะครับ This is a comfortable sofa โซฟานี้นั่งสบายมาก หรือพูดถึงเตียงนอนของเราก็ได้ My bed is so comfortable หรือตรงกันข้ามก็เติม un อย่างที่คุณเตยถามเมื่อกี้ uncomfortable ซึ่งสังเกตนะครับจะมีวิธีออกเสียงอย่างนี้ comfortable comfortable สามพยางค์หรือสี่พยางค์ก็ได้เป็น comfortable comfortable หรือถ้าเป็น uncomfortable อันนั้นจะเป็น ห้า พยางค์เลยทีเดียวยาวนะฮะ comfortable I feel comfortable หรือ I feel uncomfortable พูดได้สองแบบนะฮะ จะเป็น I feel awkward หรือ I feel uncomfortable แต่ถ้าเป็นสบายนะครับก็คือ comfortable comfortable
ฟังดูแล้วยาวมากเลยนะคะ มีวิธีไหนที่เราจะตัดทอนให้มันเหลือสั้นที่สุดไหมคะอาจารย์อดัม
มีครับแค่ตัดนะฮะ เหลือแค่ comfy comfy นะฮะ อันนี้ง่ายสุดแน่นอนนะครับ
Comfy.
I'm so comfy right now รู้สึกอ่าสบายมากตอนนี้ I feel so comfy right now หรือบรรยากาศที่นี่อ่าสบายมากๆ ชิลมากๆนะฮะ ก็เป็นอ่า the atmosphere บรรยากาศ the atmosphere at this place is so comfy หรือจะมีอีกคำหนึ่งนะครับ ก็คือคำว่า cozy cozy C O Z Y cozy
Cozy.
ใช่ เพิ่มเสียงก้องที่ลำคอเป็น
Cozy.
cozy. I feel so cozy หรือ I feel so comfy หรืออีกคำหนึ่งที่อยากแถมนะครับ คือคำว่า pleasant pleasant ที่แปลว่าดีมากหรือสบายมากนะฮะ The weather is so pleasant. Pleasant สะกดด้วย s นะฮะแต่ออกเป็นตัว z The weather อยากให้คุณเตยพูดด้วยนะครับ เพราะว่ามี th แบบก้องที่คำว่า the weather is so pleasant นะฮะลองดูนะครับคุณเตย
รู้สึกว่าจะมีการทดสอบกันตลอดเลยนะคะอาจารย์อดัม
อ่า <laughs> ลองดูลองดู
เดี๋ยวลองดูนะคะ The weather
is
is so cozy.
okay or pleasant.
Pleasant. The weather is so pleasant.
มีมีทอด้วย pleasant
Pleasant.
อ่าชัดเวอร์แล้วนะครับ สุดยอดนะครับ ดังนั้นสรุปแล้วนะครับคำว่า awkward ออกเสียงว่า awkward นะ awkward แล้วใช้แทนคำว่า uncomfortable ได้ หรือถ้าตัด un เหลือ comfy นะฮะ comfortable pleasant ได้หมดนะครับ อย่าลืมเอาไปใช้เยอะๆ จะได้ชัดเวอร์ก่อนที่จะดูคำถามข้อต่อไปนะครับ ขอชมนะครับว่าคุณเตยนะครับวันนี้นะครับดูดีมากเลยอ่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์อดัม
พูดถึงเสื้อ
อ้าวแบบนี้ก็กวนนี้ก็กวนโอ้ยนะสิคะ ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่าคำถามต่อไปนะคะที่ท่านผู้ชมทางบ้านถามเข้ามาก็คือถ้าเราจะพูดคำว่ากวนโอ้ยในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะต้องใช้คำไหนคะอาจารย์อดัม
อดัมรู้จักคำว่ากวนนะฮะ กวนแต่โอ๊ยอ่ะ โอ๊ยอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บใช่ไหมโอ๊ยเจ็บ
โอ้ย ใช่โอ้ยเจ็บ